สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs อีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็น Inosuke นะฮะงาน DXF นั่นเองซึ่งตัวนี้จะเป็นตัว restock ออกมาใหม่นะฮะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันหน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง นะฮะด้านบน แล้วก็ด้านล่าง ซึ่งตัวนี้นะฮะมันจะออกมา2แบบ คือแบบใส่หัวหมูกับไม่มีหัวหมู ซึ่งถ้าใครชอบแบบไหนก็ไปลองเทียบกันดูนะฮะเรามีรีวิวไว้แล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใส่หัวหมูอยู่นี่ในกล่องเป็นแบบนี้ ตัวนะฮะอันนี้จะมาเป็นหลายช่องก็คือมีฐาน มีดาบ2อันมีตัวเต็มๆแล้วก็มีหัวหมู นะฮะแบบนี้มาให้เรา ซึ่งข้างในเราจะมาแกะดูกันเลย ตัวนี้ฐานนะฮะจะเป็นฐานทึบ แบบนี้ ตัวดาบนะฮะจะเป็นตัวที่เหมือน พันผ้าไว้ก่อนนี่2เล่ม ตัวนี้จะถือดาบ2เล่ม ส่วนตัวนะฮะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของถอดเสื้อ จะไม่มีเสื้อ ตัวกางเกงกับตัวขนสัตว์เนี่ยจะไม่มีการไล่เฉดสีเท่าไหร่ ตัวรองเท้าก็จะเป็นสีอีกสีหนึ่ง คือตัวนี้มันจะไม่มีไล่เฉดสีนะฮะจะเป็นสีโทนเดียวกันหมดเลย ตัวกล้ามเนื้อก็จะไม่ได้ลงไฮไลท์เช่นกัน นะฮะ ส่วนหน้านะฮะส่วนหัว อันนี้ก็จะเป็นหัวหมู หน้าตาแบบนี้ รายละเอียดก็จะเหมือนในการ์ตูนเลย อันนี้จะแบบลงเป็นสีขนๆให้เราดูด้วยนะฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย หน้าหมูเนี่ยน่ารัก เท่ดี นี่ โอเคเราจะมาประกอบดูกันเลย อันนี้ก็คือใส่ดาบเข้าไปด้านข้างปกตินะฮะหัวเสียบ จบ นี่เรียบร้อยอันนี้ใส่ ฐานได้เลย นี่ตัวมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่ ชึบ ซึ่งใครชอบ Inosuke นะฮะอาจจะต้องเก็บ2ตัวคือตัวร่างหัวหมูกับร่าง ถอดหัวหมู เราก็ไปลองเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนแล้วกันนะ อันนี้เราจะหมุนให้ดู นี่ ก็จะประมาณนี้นะฮะชึบ นี่ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลย ความสูงของตัวนี้นะฮะมันอยู่ที่ 15 เซนนะ หัวหมูจะอยู่เนี่ย 15 เซนถึงตรงนี้ ก็จะเป็นไซส์ปกติของเขาอยู่แล้วนะฮะ กับงาน DXF จะประมาณนี้เลย นี่ ถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูนะกันนะฮะ กับงาน Kimetsu no Yaiba ของเรานั่นเอง ตอนนี้ก็ออกมาหลายแบบให้เราสะสมกันแล้วนะฮะ วันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ